ค่ะสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความแตกต่างของเครื่องหมาย Legato นะคะ ที่เราได้กล่าวไว้ว่าเหมือนกับการมีเชือกผูกตัวโน้ตต่างๆติดไปด้วยกันนะคะเสียงจะต่อเนื่อง และเครื่องหมาย Staccato นะคะ จะมีจุดเล็กๆตรงที่ปลายโน้ตนะคะเราจะเห็นว่าเสียงที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นเสียงที่สั้นเสมือนเป็นไฟกระตุกหรือไฟช็อตนิดๆนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะในคลิปนี้ตามสกอร์ผู้เขียนได้ ทำสลับกันเพื่อให้ผู้ฟังนะคะแล้วก็ผู้เรียน ได้เห็นอย่างแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ ต่อเนื่องนะคะเสียงสั้นค่ะ อีกรอบนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ